สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ เก็บมะเขือก่อนนะคะ นี่ค่ะ มะเขือสุกเต็มต้นเลยนะคะ เหลืองเต็มต้นเลยค่ะ จะเก็บเอามะเขือนะคะไว้กินกับป่นนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย เต็มต้นเลย เขือสุกเขือสุก ทุเรียนต้นนี้ก็ไม่ได้ดูแลมัน ช่างเถอะมันอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวมันก็จะโตเองนั่นแหละ ต้นนี้ เก็บมะเขือก่อนค่ะ ไว้กินกับป่นปลาก่อนค่ะ ค่ะ ที่ร้านก็คงจะพริกก็คงจะสุกเนาะค่ะ มะละกอด้วย จะออกไปดูที่ร้านอยู่นี่ เก็บมะเขือแล้วก็จะไปหาเก็บผักนะคะ กินกับป่นนะคะ นี่คือว่านนะคะ ว่านมดลูกนะคะย่าจะขยายพันธุ์นะคะ ปลูกว่านมดลูกเต็มเลยนะคะ รู้แล้วว่าผลดีค่ะ ก็เลยต้องปลูกค่ะ ขยายเต็มเลยนะคะ พื้นที่นี้นะคะ ค่ะ ก็ต้องปลูกหลายๆอย่างนะคะ ก็จะมีว่านมดลูก แล้วก็ขมิ้นนะคะ ปลูกไว้นะคะ เผื่อไว้ทำเป็นสมุนไพรนะคะ นี่ก็ข่าดูสิ ดินดีค่ะ ก็สวยนะคะ เมื่อกี้นี่ก็ดายหญ้าค่ะ ดายหญ้าบ้านก่อนค่ะ ดายหญ้าสวนหลังบ้านนะคะ นี่โตเร็วนะ เพิ่งปลูกนี่เห็นไหม แทงยอดแล้วนะคะ ว่านนะคะ เพิ่งปลูกค่ะ ปลูกง่ายค่ะว่านค่ะ แทงยอดขึ้นมาแล้ว ไหนต้นไหนอีกเนาะ วันนั้นปลูกตรงไหนบ้างเนาะ ได้หญ้าด้วยนะคะ นี่คือมะนาวนะคะ มะนาวไร้เม็ดนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกแล้วนะคะ มะนาวไร้เม็ดเป็นลูกแล้ว ย่าปลูกไว้ตรงไหนอีก ว่านนะนี่ตรงนี้ นี่นะคะ ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ อะไร สับยอดแล้วหรือนี่ โอ้ย เร็วจังเลย แล้วก็สับดอกอ่ะ นี่ เรามีได้กี่ต้น ได้สี่ต้นแล้วนะคะ แล้วก็จะขยายมาแถวนี้อีก วันนี้ก็ดายหญ้านะคะ ดายหญ้าสวนหลังบ้านนะคะ สวนทุเรียน สวนต้นผักหวาน สวนเงาะนะคะ มะนาวนะคะ ดายหญ้าก่อนนะคะ หญ้ารกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่ต้นเงาะ <laughs> รกมากๆ เลย ดายหญ้าสวนหลังบ้านนะคะ ดายหญ้าต้นทุเรียนนะคะ ต้นเงาะนะคะ ดูค่ะทุเรียนโตเร็วนะ นี่ โอ้โห สวยเนาะ ไม่เกิน 4 ปี 5 ปีนะคะ เราจะได้กินทุเรียนแบบสบายๆ นะคะ เพราะมีหลายต้นนะคะ นู่นนะคะ ค่ะ นี่เห็นไหมคะ หลายต้นมากเลยนะคะ อนาคตข้างหน้านะคะ ทุเรียนนะคะ ที่เราจะไม่ได้ซื้อนะคะ เราจะได้กินแบบสบายเลยแล้วค่ะ นี่ค่ะ รู้อย่างนี้ปลูกแต่นานแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลนะคะ ก็เลยไม่กล้าปลูกค่ะ เขาบอกทุเรียนปลูกยากนะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าปลูกยากขนาดไหน พอย่ามาทดลองปลูกนะคะ พุ่งเลยนะคะ ทำไมถึงมาทดลองปลูกเหรอคะ ก็ไปเห็นที่หลังบ้านลุงนะคะ ไปเห็นที่หลังบ้านลุงพลค่ะ ทุเรียนนะคะ โอ้ สวยค่ะ สองต้นนั้น อีก 2 ปีก็คงจะได้กินลูกละค่ะ ก็เลยเอามาปลูกค่ะ เราต้องปลูกก็ต้องเป็นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ ขนาดปีเดียวนะนี่ นี่ค่ะ ปีเดียวแล้วดูแลรักษา ใส่ฝุ่นมูลไก่นะคะ ถูกกับทุเรียนที่สุดเลยนะคะ อย่างอื่นไม่สู้มูลไก่ค่ะ มูลไก่ถูกมากเลยนะคะ เดี๋ยวฝนตกนี้เราก็พรวนดินนะคะ แล้วก็ใส่มูลไก่เข้าไปนะคะ รับรองเลยแล้วค่ะ พุ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ FC คงจะบอกว่าทำไมย่าถึงปลูกถี่นะคะ อ่ะ ย่าปลูกเผื่อไว้นะคะ เผื่อไว้ว่าบางทีมันตายก็จะเหลือนะคะ แต่ว่าทีนี้มันเหลือหมดเลยนะคะ นี่ต้นนี้มันก็เกิดนะคะ ต้นนี้มันก็เป็นนะคะ แล้วจะเอาไว้ติดๆกันอย่างนี้มันจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ก็คงจะเอาไว้ก่อนละค่ะ เพราะเสียดายนะ ได้ปลูกแล้วนะคะ ทั้งๆที่ต้นนี้ปลูกแล้วเนาะ ต้นนี้น่าจะเอาชิดเข้าไปนู่นอีกสักหน่อย คนปลูกนี่ก็เนาะ นี่ค่ะ ปลูกอะไรก็สวยงามทั้งนั้นนะคะ ย่าค่ะ เป็นคนที่รู้เขาบอกว่ามือเย็นหรือเปล่านะคะ ปลูกอะไรก็เป็นหมากเป็นผลขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมก็นี่ค่ะ โตเร็วมากเลยนะคะ ปลูกกล้วยก็เห็นไหมคะ กล้วยก็นู่นค่ะ นู่นค่ะ ผลงานของย่าทั้งนั้นเลยค่ะ ปลูกค่ะ เครือใหญ่ๆเลยค่ะ ต้นก็โอ้โหนะคะ อลังการเลยนะคะ ค่ะ ย่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ามือเย็นนะคะ ปลูกอะไรอะไรก็สวยงามขึ้นหมดเลยนะคะ โอ้ ตัวนั้นก็กล้วยนะคะ เป็นปีแล้ว อยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวไปดูก่อน เครือกล้วย เครือใหญ่มากนะคะ ดูสิคะนี่ ต้นก็ใหญ่นะคะ ดูสิต้นกล้วยแต่ละต้นนะคะ ไม่ได้น้อยนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อ๋อ ตัวนั้นมันเป็นเครือแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ใช่แล้ว อ๋อ อ๋อ กำลังเป็นเครือ นู่น เป็นขึ้นมาแล้ว กล้วยอะไรถึงสูงขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ต้นใหญ่สูงมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่ปลูกกล้วยไว้แถวนี้มันก็รกนะคะ กล้วยปลูกง่ายค่ะ แล้วก็ทำให้ไม่รกด้วยนะคะ นู่นค่ะ เครือนั้นก็ขึ้นเร็วมากนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ